สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นแบบ เรา มาอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะ เราก็มาเล่นเรื่อยๆมาเล่น นะ ไปเรื่อยๆทุกคนมันคือนกหรือว่ามันคือเป็ด มันคือนกปะน่าจะนก เออมันคือนกนั่นแหละ อะไร ไปเรื่อยๆ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อไปต่อ โอ้ยตรงนี้จะขึ้นยากเลยนะ ได้ละ ขึ้นได้ นี่พอไปนะ ไปทุกคนไปต่อ มีคนตกไปด้วยแต่ว่า คือมันมีหลายสีนะแต่ว่าเราอยากได้สีฟ้า อยากได้สีฟ้ามาก ตรงนี้นั่ง ได้ปะ นั่งไม่ได้อะนั่งไม่ได้ ไป ไปตรงไหน โอ้ยไฟไฟสวย มีไฟด้วย ทุกคนที่จริงเราเห็นไฟตั้งนานแล้ว นะ ตรงนี้มืดมองไม่ค่อยเห็น มืดตรงนี้มืด ตก ไม่เป็นไรไปเริ่มใหม่ นี่คนนี้ได้เป็นสีเขียว ไป กันนะ ไปกันนะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อนะทุกคนไปต่อเลย เออ เกือบตก ตรงนี้ยากตรงนี้ยากขึ้นยากอ่ะ ได้ละ ไปนะทุกคน ไปต่อ เฮ้ยตรงนี้มันมันมันสามารถขึ้นตรงไฟได้นะทุกคน มันสามารถขึ้นตรงไฟได้ด้วยนะ ถ้าโดนไฟแล้วมันไม่เจ็บนะ มันไม่เลือดลดนะ เนี่ยเนี่ยไม่เลือดลด ไฟเนี่ยโดนไฟแล้วมันจะไม่เลื่อนลดนะทุกคนว้าตกอีกแล้ว อุ้ยเกือบได้สีฟ้าอันนี้เหมือนเหมือนเพื่อนเราเลยอ่ะเหมือนเหมือนเพื่อนในในห้องเราเลยอ่ะเขาชื่อซี นะคนนี้เหมือน อยากได้สีฟ้าแต่ไม่ได้สักทีอ่ะ อยากได้สีฟ้า โดนไฟแล้วเลือดไม่ลดนะทุกคน เลือดไม่ลดจริงๆ เลือดไม่ลดนะ ไปต่อนะ ไม่มีใคร แจ้งเตือนมาไม่รู้ นะทุกคน ไปต่อนะ ไปต่อโดนไฟมันไม่เจ็บนะทุกคนโดนไฟไม่เจ็บจริงๆมันไม่เจ็บ นี่มันต้องขึ้นตรงนี้นะแต่ว่า เขาก่อนไม่ขึ้นนี้ ตรงนี้ ก็ไปทางนี้ ไปทางไหน ต่อ ฮะ ไปทางไหนวะทางนี้เหรอ อ๋อฮะ คืออะไรวะ ทุกคนเราไปถูกทางแล้วใช่ปะ ถูกทางยังฮะ ไปทางนี้เหรอ ถูกทางไหมทุกคน คือเราถูกทางไหม เราไปถูกทางไหม ทุกคนคือเราไปถูกทางไหมอ่ะ ใครที่เคยเล่นบอกหน่อยได้ปะว่าเราไปถูกทางไหม กระโดดลงไปข้างล่างเลย ไปถูกทางไหมทุกคน ไปถูกทางไหม เราไปถูกทางไหมอ่ะ คือทางไหนอ่ะ กระโดดลงไปเลยดีกว่า ตายก็ไม่เป็นไร ว้าว นึกว่าได้สีฟ้า ไปต่อนะ ไปต่อนะคน ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วทุกคน ใครเห็นคลิปนี้ตอนไหนว่าง ใครเห็นคลิปนี้เวลาไหนบอกหน่อย ถ้าเม้นปิดอยู่ก็โทษด้วยนะ แล้วสรุปคือไปทางไหน สรุป ไปทางนี้ใช่ปะ เออ ถูกทางด้วย ถูกทางใช่ปะ ต้องมาทางไหนวะ ต้องกระโดดข้ามจากตรงสะพานนี้ไปอีกสะพานหนึ่ง มันจะไม่ตกหรอทุกคน เออ ไม่ตกจริงด้วยว่ะ ทุกคนตรงนี้จะตายไหม อ้าว ไม่ตาย อุ้ยสวยมีดอกบัวด้วย ดอกบัว ดอกบัว น้ำ ข้างน้ำมันจะมีเสียงจอบเจ็บจอบเจ็บจ้ะ เวลาที่เดินอะเดินในน้ำอะมันจะมีเสียง ไป ไป ไปดูที่บ้านดีป่ะ ไปดูที่บ้านดีกว่า อุ้ยตรงนี้ถ้าตกลงไปคือตายเลยนะ น่าจะตายถ้าตกลงไปตรงนั้น เห็นเห็ดด้วยเมื่อกี้ ไปต่อไปต่อไปต่อ แฮะ มีคนชื่อแซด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 มีแซดด้วยอ่ะแซดแซดด้วย มีคนชื่อแซดด้วยทุกคน เขาเศร้าเขาเป็นโรคซึมเศร้าใช่ปะ เอ้ยเดี๋ยว เขาเป็นโรคซึมเศร้าแย่ใช่ปะเขาถึงต้อง ม ตั้งชื่อ เป็นโรคซึมเศร้าก็พักผ่อน ก็ก็พยายามฟื้นตัวสิจะมาเล่นเกมทำไม ตรงนี้คือแบบยาก ยาก ยากหัวแตก ตรงนี้คือยากหัวแตกอะ ไม่รู้แล้วแล้วแล้ว แล้วเขา แล้วเขาขึ้นไปได้ไงทุกคน ขึ้นไปทางไหน เอ้ย เออเดี๋ยวค่อยดู เอ๊ะเข้าไปดูก่อน ตกอีกแล้ว โมโหกิ๊บกาย โมโหมอง ขอไปก่อน คืออันนี้เป็นสีเทา โอ้โห ไป ไปต่อ ไปต่อนะทุกคน ไปต่อเรื่อยๆ ไปต่อนะทุกคน ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อนะ ไปไปไป แล้ว อ๋อนะ เออทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย